เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ดงหลวง ว่านพญาไพร ตอนที่1หยาดน้ำค้างร่วงตกจากใบไม้กระทบไปแห้งเสียงดังเปาะแปะกราวเมื่อถูกกระอายความร้อนจากพระอาทิตย์ที่เคลื่อนขึ้นสูงเหนือขุนเขาสูงใหญ่แผดเผาเช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อมกับเสียงแห่งธรรมชาติที่บรรเลงอย่างไพเราะปลายฝนต้นหนาวเช่นนี้เป็นเสมือนสัญญาณแห่งการออกท่องไปยังพงไพรอีกครั้งของพรานดอนในขณะที่เขากำลังเตรียมอุปกรณ์เดินป่าอยู่หน้าบ้านนั้นคมและคำเดินผ่านประตูรั้วเข้ามาแล้วถามอย่างสงสัย นั่นจะเข้าป่าหรือจ้าลุงดอน คมถามเมื่อเห็นบรรดาสิ่งของที่วางอยู่บนแคร่ไม้ตรงหน้าของเจ้าของบ้านใช่ วันก่อนคนรู้จักมาว่าจ้างให้นำทางเข้าป่าพวกเขาเป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกำลังศึกษาเรื่องพันไม้ชนิดใหม่ในประเทศไทยคราวนี้จะไปที่ไหนได้ลุง คำเป็นฝ่ายถามบ้างการเข้าป่าสำหรับพวกเขาเป็นเหมือนความหอมหวานแม้คมกับคำจะเป็นพรานฝึกหัดแต่ด้วยความเป็นคนในพื้นที่การเข้าป่าจึงเสมือนฟองอากาศที่ฟอกหัวใจให้มีชีวิตชีวาทุกครั้งดงหลวง เห็นว่าพวกเขาจะไปหาพืชชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าว่านพญาไพรนะว่านพญาไพรทำไมพวกฉันถึงไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะลุงมันเป็นต้นไม้ชนิดใดกัน มันเป็นต้นไม้ประเภทว่านหัว ใบและลำต้นคล้ายกับว่านทรหดหรือว่านชักมดลูกนี่แหละตามลักษณะที่คนพวกนั้นบอก ข้าก็เคยพบอยู่คราวหนึ่งที่ดงหลวงดงหลวงมันน่ากลัวมากลุงก็รู้นี่แล้วทำไมถึงได้พาคนพวกนั้นไปล่ะ ดงหลวงคือป่าที่กว้างใหญ่กินพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างประเทศเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ต่างๆนานาทั้งสัตว์ป่าก็มากมายแต่ขณะเดียวกันดงหลวงกลับมีอาถรรพ์ของผีป่าผีไพรมากมายหลายชนิดน้อยคนนักที่จะไปดงหลวงแม้กระทั่งพรานด้วยกันเวลาเข้าป่ามักจะเลี่ยงเข้าดงหลวงถึงแม้ว่าพรานดอนจะมีวิชาอาคมอยู่พอตัวและเคยผ่านดงหลวงมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไปนั่นเพราะปีศาจแห่งพงไพรมันคอยจับจ้องอยู่ทุกเมื่อหากบันไดคนในคณะพลั้งเผลออาจจะกลายเป็นเบี้ยล่างของสิ่งลี้ลับเหล่านั้นได้แม้กระทั่งคมและขำเองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่พรานมือสมัครเล่นแต่เรื่องราวในผืนป่าใช่ว่าจะไม่เคยได้ยินโดยเฉพาะเรื่องของดงหลวงล้วนมีแต่เรื่องราวที่มากมายมหาศาล หลายสิบปีก่อนคณะทหารที่เดินทางไปสงครามยังเคยเดินหลงเข้าไปในดงหลวงและหายไปเกือบยกชุดมีเพียงไม่กี่คนที่หลุดรอดกลับมาได้แต่กระนั้นคนเหล่านั้นต่างก็กลับมาในลักษณะไม่สมประกอบบางคนก็บาดเจ็บสาหัสบางคนก็ร่ำไห้ร้องโฮราวกับคนบ้าจนถึงป่านนี้ยังไม่เคยมีใครให้คำตอบได้ว่าในระหว่างเดินทางเข้าดงหลวงนั้นพวกเขาพบเจอกับอะไรมาบ้างไม่กี่ปีก่อนเช่นเดียวกันขณะที่คณะผู้ตรวจราชการได้เกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ดงหลวง บรรดากู้ภัยและนักข่าวที่เข้าไปกู้ซากเครื่องบินต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดงหลวงมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวเป็นยิ่งนักมาในวันนี้พรานดอนกำลังที่จะเดินทางเข้าไปดงหลวงเพื่อนำทางคณะนักวิจัยในการติดตามหาพันไม้ชนิดใหม่ซึ่งลุงดอนบอกว่าแกเคยเห็นครั้งหนึ่งที่ดงหลวงครั้งหนึ่งที่ข้าเคยเข้าไปยอมรับว่าพบเจอกับสิ่งลี้ลับมากมายก็จริงแต่ก็เชื่อว่าคงไม่มีอะไรมากมายหากเราเข้าไปอย่างมีขอบเขตไม่ยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในนั้นและข้าก็ยืนยันว่าการเข้าดงหลวงในครานี้ทุกคนก็จะต้องปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นฉันขอตามไปด้วยคนคมเสนอตัวเองอย่างทันทีฟังคำนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะบอกออกมาว่า ฉันด้วย ในชีวิตครั้งหนึ่งฉันก็อยากจะเข้าดงหลวงดูสักครั้งเหมือนกันได้แต่งานนี้อาจจะมีค่าจ้างค่ารางวัลไม่มากนะ พวกฉันไม่เกี่ยงขอแค่ได้ไปกับลุงก็ดีใจสุดๆแล้วดีถ้าดังนั้นพรุ่งนี้พวกเอ็งมารอคณะที่บ้านของข้าตั้งแต่เช้ามืดเพราะถ้าพวกเขามาถึงแล้วก็จะเดินทางกันทันทีกว่าจะเข้าใกล้เขตดงหลวงก็คงเย็นเลย พวกชาวคณะจะไม่ว่าใช่ไหมที่พวกฉันไปด้วย คงไม่หรอกพรานดอนส่ายหน้าเพราะพวกเขาก็อยากได้ผู้ช่วยเหมือนกันเมื่อได้ข้อสรุปเช่นนั้นแล้วทั้งคมและขำจึงลาพรานดอนเพื่อไปเตรียมตัวดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนจะตื่นเต้นกันมากกับการเข้าไปศึกษาวิชาการเดินป่ากับพรานดอนเพราะคราวปราบหมูสมิงไปเมื่อหลายเดือนก่อนยังเป็นเหตุการณ์ที่เล่าขานกันไม่หายว่าพรานดอนและพรานสิงห์สองพรานแห่งบ้านป่ามีความเก่งกล้าสามารถปราบหมูสมิงและวิญญาณร้ายที่สิงสู่หมูป่าตัวนั้นได้หากต่อไปในอนาคตเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับอาถรรพ์ของป่าคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพรานทั้งสองอีกต่อไปเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเช้าตรู่ไก่ป่าไก่บ้านขันรับกันเป็นทอดๆแสงเงินแสงทองแค่ฉาบทาบทาอยู่บนปลายฟ้าเท่านั้นกระอายเย็นแผ่ปกคลุมหมู่บ้านในขุนเขาใหญ่แห่งนั้นเมฆหมอกลอยไล่ต่ำอากาศเริ่มเย็นลงหลังจากที่ฝนหาสุดท้ายจากลาไปคงไว้แต่ความชุ่มชอุ่มที่ซึมซับไปทั้งผืนป่าคมและขำเดินพูดคุยกันมาตามเส้นทางบนหลังของทั้งสองมีเป้เดินป่าและปืนลูกซองอุปกรณ์เดินป่าและยังชีพอีกจำนวนหนึ่งพอมาถึงที่หน้าบ้านของพรานดอนก็เห็นลุงพรานนั่งรออยู่ก่อนแล้วพวกเขาทักทายพรานดอนและเข้าไปนั่งรอชาวคณะอีกราวๆ15 นาทีรถกระบะวิบากจึงเข้ามาจอดที่ลานหน้าบ้านของพรานดอนคนขับคือทรงพลคนรู้จักของพรานดอนและเป็นผู้ที่ชี้นำชาวคณะให้รู้จักกับพรานป่าผู้เจนพงไพรคนนี้ในรถมีดร.สกลนักวิจัยและอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยอีกคนหนึ่งคือช่างภาพและนักข่าวท้องถิ่นทั้งสามลงจากรถและทักทายพรานดอนก่อนจะรับทราบว่าการเดินทางในครั้งนี้จะมีคมและขำพระหนุ่มของหมู่บ้านติดตามไปด้วย ดีเลยจะได้มีผู้ช่วยดร.สกลยิ้มอย่างดีใจแกเข้าไปสนทนากับคมและขำจังอัธยาศัยดีดร.สกลอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพรานดอนทรงพลอายุลดหลั่นกันมาแค่ไม่กี่ปีส่วนเป็นหนึ่งเป็นคนหนุ่มอายุอานามก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับคมและขำหลังจากทักทายกันอยู่ชั่วครู่คนทั้งหกจึงพร้อมต่อการเดินทาง ซึ่งระยะแรกเป็นการเดินทางที่เรียบง่ายเพราะเส้นทางที่ผ่านเข้าสู่ดงดอยหลายแห่งของชาวบ้านกระทั่งถึงทางแยกมีเส้นทางแบ่งสายไปอีกหลายทางพรานดอนจึงทำพิธีเบิกไพรขอสมาเจ้าป่าเจ้าเขาและบอกถึงจุดประสงค์ในการเข้าป่าในครั้งนี้ ใกล้ออกไปได้ยินเสียงของไก่ป่าขันก้องไปทั่วทั้งหุบดอยระหว่างทางพรานคมและพรานขำสนทนาสอบถามกับเป็นหนึ่งหมายสร้างความสนิทสนมจึงได้ความว่าดร.สกลเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยและอาชีพหนึ่งคือนักวิจัยซึ่งแกมีชื่อเสียงในด้านชีววิทยาเป็นปูชนียบุคคลของวงการพันไม้ในประเทศไทยครั้งนี้แกอ่านพบข้อมูลหนึ่งเกี่ยวกับพันไม้ป่าหายากและคิดว่ามีเฉพาะป่าแถบภาคเหนือตะวันออกเท่านั้นต้นไม้ต้นนี้เป็นพันไม้ตระกูลเดียวกันกับว่านทรหดหรือว่านชักมดลูกเพียงแต่มีสรรพคุณที่ดีกว่าด้วยความที่เป็นพันไม้ที่หายากในยุคสมัยนี้จากการที่เคยตระเวนไปทั่วทุกพื้นที่กลับหาไม่พบประกอบกับคำของทรงพลที่รู้จักกับพรานดอนได้เล่าลักษณะของพันไม้ชนิดนี้ให้พรานดอนฟังแกจึงบอกกับทรงพลว่าเคยพบครั้งหนึ่งที่ดงหลวง ดงหลวงป่าใหญ่เขาสูงป่าที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เป็นป่ารอยต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวอีกฝั่งของดงหลวงเดิมคือดินแดนจังหวัดลานช้างและเคยเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2484 ไทยต้องส่งคืนจังหวัดลานช้างให้กับฝรั่งเศสพื้นที่ดงหลวงจึงกลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสองประเทศไปโดยปริยายเมื่อตกลงว่าจ้างพรานดอนเรียบร้อยแล้วเจ้าคณะจึงเริ่มเดินทางขึ้นในวันนี้พงไพรกว้างใหญ่ขุนเขาสูงต่ำวางตัวสลับเรียงรายเป็นหนึ่งและด็อกเตอร์สกลเคยเข้าป่าด้วยกันมาหลายต่อหลายครั้งจึงเห็นเป็นเรื่องปกติวิสัยแตกต่างไปจากทรงพลที่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกสำหรับเขาจึงตื่นตาตื่นใจไปกับความยิ่งใหญ่ของผืนป่ากระทั่งสายแสงแดดสาดทอกระทบผิวไม้สูงความร้อนระอุเข้ามาแทนที่จากที่ตื่นตาตื่นใจทรงพลจึงเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ว่าในความร่มรื่นสดใสกลับมีสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่ด้วยกันเสมอหลังจากที่เห็นว่าชาวคณะทำท่าอิดโรยกันกับการเดินทางยกแรกพรานดอนจึงหาที่พักใกล้ๆกับลำห้วยสายหนึ่ง ทรงพลเดินไปริมตลิ่งกวักเอาน้ำขึ้นมาล้างหน้าล้างตาในขณะเป็นหนึ่งยืนบิดซ้ายบิดขวาก่อนจะก้มลงกวักน้ำขึ้นมาล้างตามแขนพรานดอนเดินเข้าไปหาด็อกเตอร์สกลและถามอย่างเป็นห่วงเป็นใยในสวัสดิภาพของนายจ้างไหวไหมครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สกลคลี่ยิ้มแกยกสองนิ้วให้กับพรานดอนและว่าด้วยน้ำเสียงที่สบายสบาย ผมไหวอยู่แล้วเดินป่ามาก่อนหลายหนเส้นทางแค่นี้ไม่มีปัญหา ผมเองก็ห่วงว่าคุณจะลำบากที่แท้ก็เป็นลูกป่าเหมือนกันนี่เขาส่งกระบอกน้ำดื่มให้นายจ้างในขณะนักวิจัยพยักหน้าเป็นเชิงขอบคุณแล้วรับน้ำมาดื่มก่อนส่งคืนให้กับพรานดอนตามเดิม ผมเคยได้ยินตำนานดงหลวงว่าเป็นป่าอาถรรพ์จริงหรือเปล่าพราน ป่าอาถรรพ์มีทุกที่ครับด็อกเตอร์สิ่งลี้ลับมีทุกหนทุกแห่งหากเราไปในขอบเขตของเราไม่ก้าวก่ายเขาเรื่องราวร้ายแรงก็ไม่เกิดขึ้น แม้ว่าผมจะจบมาจากต่างประเทศเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็มาให้เรียนรู้ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเชื่อเรื่องอาถรรพ์นะพรานทุกป่ามันก็มีสิ่งลี้ลับทุกที่นั่นแหละผมก็เคยเจอมาแล้ว การเข้าป่าทุกครั้งเราก็ควรอยู่บนพื้นฐานของสติครับเมื่อมีสติแล้วทุกอย่างที่เข้ามาหมายจะทำร้ายก็เข้ามาได้ คุณพูดถูกพรานดอน คมและคำเดินไปสำรวจบริเวณนั้นตามสัญชาตญาณก่อนจะกลับมาบอกกับพรานดอนว่าเขาพบร่องรอยของเก้งหรือกวางแถวนี้พรานหรือชาวคณะอยากจะได้อาหารไหม ยังไม่ต้องหรอกเอาไว้ช่วงบ่ายก่อนค่อยหาอาหาร ลุงพรานจะไปตั้งปางพักกินข้าวเที่ยงที่ไหนหรือ ว่าจะไปให้ถึงโป่งขอนไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าอีกตั้งไกล ลำพังพวกเราก็คงไม่เป็นปัญหาแต่กลับด็อกเตอร์นั่นแหละครับอากาศเริ่มร้อนแล้วพวกเขาคงเดินทางได้ช้าลงคำว่าพลางมองไปยังคนในคณะทั้งสาม ข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกันไม่เป็นไรถ้าไม่ถึงโป่งขอนก็ไม่เป็นไรเอาไว้เที่ยงซะก่อนถึงตรงไหนก็พักตรงนั้นอีกสักครู่ชาวคณะจึงพร้อมที่จะเดินทางอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้พักทรงพลจึงกลับมากระปี้กระเป๋าอีกครั้งหันไปชวนพรานดอนคุยตลอดเวลายิ่งทราบว่าพรานดอนเคยปราบหมูสมิงมาก่อนจึงยิ่งสนใจ ผมทราบมาว่าหมูป่ามันมักดุร้ายอยู่แล้ว ยิ่งหมูโทนที่มีเขี้ยวตันยิ่งน่ากลัวเพิ่งจะเคยได้ยินหมูสมิงกับวันนี้พรานดอนปราบได้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะคุณทรงพลยังจะมีไอ้สิงห์เพื่อนของฉันร่วมช่วยด้วยลำพังแค่คนเดียวก็เกือบสู่สุคติอยู่เหมือนกัน พรานสิงห์ญาติของครูนุกใช่ไหมผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งแกชอบพูดจาโผงผางไม่ยักจะรู้ว่าก็มีวิชาเหมือนกันกับพรานดอนศิษย์สำนักเดียวกันนะครับนั่นเป็นครูพรานของไอ้คมกับไอ้ขำเลยเหรอแล้วพรานล่ะไม่คิดที่จะมีลูกศิษย์ลูกหามันเข้าบ้างหรือพรานดอนส่ายหน้าแกทำยิ้มยิ้มก่อนจะว่า ไอ้ผมน่ะสอนใครไม่เป็นหรอกนะครับคุณทรงพลเรื่องบอกเตือนเตือนกับพอจะทำได้อยู่แต่ถ้าถึงขนาดตั้งขันรับครูกันคงทำไม่เป็นมันเขินๆยังไงก็ไม่รู้นะฉายาของพรานคือพรานลิงลมใช่ไหมฉันเคยได้ยินมาแบบเนี้ยพรานช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าทำไมถึงได้ฉายานี้มา <laughs> อาจจะเป็นเพราะอุปนิสัยเฉพาะตัวกระมังผมไปไหนมาไหนรวดเร็วคนอื่นๆเขาจึงได้ตั้งฉายาว่าพรานลิงลมทรงพลพยักหน้ารับทราบก่อนที่จะหันไปสนทนากับธรรมชาติที่สดใสไม่ไกลกันนักบนต้นยางเห็นนกป่าบินลงมาเกาะสีสันของมันสวยสดงดงามยิ่งนักไม่นานหลังจากนั้นทั้งหมดจึงหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงร้องของช้างที่ร้องรับกันเป็นทอดๆที่ดังมาจากพื้นที่ป่าตรงหน้าซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าไรนัก ป่าแถบนี้มีช้างด้วยหรือพรานดร.สกลถามมาจากแถวหลังก่อนจะนิ่งมองพรานดอนที่ชะงักหยุดและก้มลงกับพื้นเพื่อฟังเสียงความเคลื่อนไหวแย่แล้วช้างกำลังเดินทางผ่านมาทางนี้เพื่อความปลอดภัยทุกคนตามท่านมาทางนี้เร็วเมื่อเจอเหตุการณ์กระทันหันพรานดอนจึงพาทุกคนเลี่ยงออกจากเส้นทางและมุ่งหน้าขึ้นสู่สันดอยที่อยู่ไม่ไกลไม่นานพวกเขาจึงขึ้นมาอยู่บนสันเขาและมองไปยังทางด่านซึ่งเห็นช้างประมาณ 4-5 ตัวเดินตามกันมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ฉันขอถามอีกรอบป่าแถวนี้มีช้างป่าด้วยหรือพรานดอน มีครับพรานดอนตอบด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยฝั่งตรงข้ามสันดอยสูงนี้คือประเทศลาวเดิมเรียกว่าจังหวัดลานช้างเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยฝั่งนั้นมีช้างป่าอยู่มากพอสมควรจึงไม่แปลกที่มันจะเดินข้ามมาหากินแถบนี้ผมไม่เคยได้ยินข่าวว่าในแถบนี้มีช้างมาก่อนก็เพิ่งจะรู้จากพรานนี่แหละเป็นแค่เพียงบางช่วงที่มันจะเข้ามานะครับด็อกเตอร์พวกมันจำนวนหนึ่งมักจะไปไปมามาอยู่แถวนี้แหละประมาณเดือนก่อนผมก็เคยเห็นข่าวการอพยพของช้างป่าที่ประเทศจีนมันเดินทางไกลไปหลายร้อยกิโลเมตรภาพของพวกมันตื่นตาตื่นใจมากวันนี้มาเห็นกับตาตัวเองยิ่งตื่นตามากกว่าเป็นหนึ่งดึงเอากล้องถ่ายภาพออกมาเก็บภาพเหล่านั้นก็เป็นช่างภาพฝีมือดียามใดที่เห็นธรรมชาติสวยงามจึงไม่ลืมที่จะเก็บเอาไว้ในกล้องราวครึ่งชั่วโมงที่การเดินทางชะงักเมื่อโขลงช้างป่าจากไปแล้วพรานดอนจึงชวนชาวคณะให้เดินทางกันต่อแต่เดินไปได้ไม่ไกลจึงถึงเวลาพักเที่ยงกินข้าวผู้นำทางจึงหาที่พักใกล้แหล่งน้ำและชาวคณะได้จัดการกับอาหารกลางวันอย่างปลอดภัย เมื่อจัดการกับมื้อเที่ยงเรียบร้อยการเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งโป่งขอนอยู่ตรงหน้าอีกไม่ไกลที่แห่งนี้พรานดอนกับชาวคณะว่าอาจจะได้เจอกับสัตว์ป่ามากมายกว่าที่ผ่านมาให้ระวังตัวมากกว่าเดิมเพราะโอกาสที่จะเจอกับเสือก็มีมากไปด้วยพวกมันมักจะมาซุ่มดักพวกเก้งกวางนะครับดีไม่ดีอาจจะมาตะเอกับพวกเราก็ได้เสือที่นี่ดุไหมพราน ทรงพลถามตามประสาคนที่สงสัยพรานดอนหัวเราะและตอบออกมาว่า <laughs> เสือทุกที่เป็นสัตว์น่าขนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ทักตัวครับประกอบคำของพรานดอนพรานทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องของเสือกำรามลอยมากับลมของบ่ายวันนั้นทรงพลไหวตัวเยือกเขารู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนกับเสียงร้องเหล่านั้นเพราะว่าไม่กี่วินาทีใดวินาทีหนึ่งเจ้าเสียงร้องโฮกจะพุ่งเข้ามาตะปบหน้าของเขาดังที่เคยเห็นในหนังในละครบ่ายคล้อยทั้งหมดจึงเดินผ่านโป่งขอนในรายทางเห็นเก้งกวางที่วิ่งหลบมนุษย์อยู่หลายตัวไม่ได้พบเสือที่คิดว่าจะออกมาปรากฏตัวให้เห็นแต่อย่างใดพรานดอนหันไปบอกคมและขำให้แยกตัวไปหาอาหารเย็นหากได้เก้งปลาสักตัวก็จะดีที่สุดเพราะจะได้นำมาย่างไฟเป็นอาหารเย็นแก่ชาวคณะผมจะพักแถวนี้สักครู่เพื่อรอคมกับขำ สองพรานฝึกหัดแยกตัวออกไปอย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่นานที่พวกเขาซุ่มดักยิงเก้งปลาตัวเคืองเสียงปืนก็ดังขึ้นสถานไปทั่วทั้งพงไพร เก้งตัวเคืองดิ้นปัดปัดหมดลมล้มลงบนพื้นพรานคมและพรานขำพากันเข้าไปจัดการชำแหละและนำเฉพาะที่กินได้กลับไปยังจุดที่ชาวคณะรออยู่ส่วนซากทิ้งเอาไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าตัวอื่นๆต่อไป ได้มาเยอะพอสมควรเชียวเป็นหนึ่งทักอย่างดีใจเมื่อเห็นทั้งสองพรานหิ้วเนื้อสัตว์ป่าที่ห่อในใบตองและถูกร้อยเป็นพวงมาถึง คงได้พอกินไปอีก2 วันครับแต่เย็นนี้ผมจะตั้งไฟย่างให้เนื้อมันหดไม่มีกลิ่นคาวจะได้พกติดตัวเข้าดงหลวงได้สะดวกทั้งหมดเดินทางกันอีกชั่วครู่พรานดอนจึงหาที่พักใกล้กับแหล่งน้ำแกบอกกับคนในเมืองทั้ง3คนว่านับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปหากใครจะไปกิจธุระหรือออกนอกเขตให้บอกกับพรานดอนหรือคมและขำเพราะทุกย่างก้าวล้วนและแต่เต็มไปด้วยอันตรายซึ่งหากพลาดไปเพียงเสี้ยววินาทีเดียวอาจจะกลายเป็นปัญหายืดยาวยากจะแก้ไขกองไฟถูกจุดขึ้น2กองณจุดที่พักที่พรานดอนเลือกให้ทุกคนลงตั้งเต็นท์กองแรกเป็นของชาวคณะนั่งล้อมวงพูดคุยกันส่วนอีกกองคมและขำก็ช่วยกันย่างเนื้อเก้งเพื่อให้หมดกลิ่นคาวส่วนที่เป็นอาหารเย็นก็พร้อมเสิร์ฟส่วนที่เก็บเอาไว้เป็นเสบียงก็คลุกกับเกลือและก็ห่อใบตองเอาไว้เย็นวันนั้นอากาศที่ร้อนอบอ้าวในตอนกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิลดต่ำลงเมื่อพระอาทิตย์คล้อยตกและยิ่งหนาวเมื่อมีสายลมบางเบาแผ่วพัดเต็นท์ที่พักทั้ง3คนวางเรียงตัวใกล้ๆกันส่วนพรานดอนผูกเปลที่มีมุ้งครอบไม่ไกลจากจุดที่กางเต็นท์ทางด้านคมและขำอาศัยผูกเปลเพียงจุดเดียวเพราะทั้งสองจะสลับกันนอนเมื่ออีกคนต้องอยู่เวรเฝ้ายามเมื่อความมืดโรยตัวลงมาอาณาบริเวณนั้นจึงมืดสนิทตามไปด้วยเดือนยังหลบเร้นอยู่หลังขุนเขาคงอีกหลายชั่วโมงถึงจะสามารถพ้นเหลี่ยมดอยออกมาส่องแสงสว่างนวลได้ผืนไพรกว้างใหญ่ยามนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงแห่งพงไพรที่บรรเลงอย่างไพเราะเวลานั้นด็อกเตอร์สกลได้เรียกทุกคนประชุมแกบอกว่าหากพบกับว่านพญาไพรแล้วจะเก็บตัวอย่างกลับมาวิจัยเพียงแค่ต้นเดียวที่เหลือให้มันเจริญงอกงามตามที่อยู่ของมันต่อไปห้ามใครลักลอบขุดหรือทำให้เกิดความเสียหายเด็ดขาดเพราะไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะเพาะพันธุ์มันได้หรือไม่หากเกิดความเสียหายระหว่างการเพาะพันธุ์เราก็จะมีต้นอื่นๆให้กลับมาเก็บได้อีก ในทางกลับกันพื้นที่ที่พรานดอนบอกว่าเป็นที่อยู่ของว่านพญาไพรคือจุดกึ่งกลางของดงหลวงจะมีอารักษ์ปกปักรักษาอยู่หากทำอะไรเกินขอบเขตอารักษ์ลงโทษจะทำให้ทั้งคณะลำบากกันต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่าทุกที่จะต้องมีเจ้าของว่านพญาไพรก็เช่นกันสายลมบางเบาเคล้าไอเย็นหลังจากจัดการกับอาหารเย็นดร.สกลและเป็นหนึ่งจึงเข้าเต็นท์ที่พักส่วนทรงพลก็ยังคงนั่งสนทนาอยู่กับพรานดอนอีกสักครู่จึงแยกตัวไปนอนเฝ้าเวรให้ดีนะผม มีอะไรให้เรียกข้าได้หรือพรานดอนว่าก่อนจะแยกไปนอนตรงจุดที่นอนของตนส่วนขำได้แยกไปนอนอย่างรู้หน้าที่เพราะเขาจะต้องออมแรงเอาไว้เฝ้าเวรยามในกะที่สองต่อจากพี่ชายฝาแฝดดึกแล้วพนาก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ภายในอ้อมกอดของความมืดมิดแห่งรัตติกาลเปลวไฟจากกองไฟโอนเอ็นไหวตามแรงลมขณะนี้ไฟถูกรวมเป็นกองเดียวแล้วเชื้อไฟก็ยังคงทำหน้าที่ให้พระเพลิงโหมไหม้ในความเงียบของรัตติกาลนั้นคมได้ยินเสียงแห่งพงไพรกำลังเรียกหาพวกเขาในความมืดมิดเสียงของมันอ่อนหวานพลิ้วไหวขณะเดียวกันก็ดุดันรุนแรงอย่างที่ยากจะต้านทานได้แม้ว่าพงไพรจะกว้างใหญ่ไพศาลมีสิ่งลี้ลับมากมายแต่สำหรับคมแล้วมันกลับเสมือนเป็นจิตวิญญาณคอยกวักมือเรียกเขาให้ไปสัมผัสดื่มด่ำกับมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดภายใต้ความเงียบและความมืดนั้นยามใดที่ทอดสายตามองเสมือนเห็นเงาวูบไปทักทายแต่ด้วยกองไฟที่กำลังโหมรุนแรงไม่รู้ว่าเป็นภูตแห่งพงไพรหรือสัตว์ป่ากันแน่จึงไม่มีสิ่งใดกล้ำกลายตลอดค่ำคืนแห่งนั้นเช้าแล้วธรรมชาติแห่งพงไพรกว้างย่อมเต็มไปด้วยความสดใสงดงามแสงแห่งพงไพรไหวพริ้วอ่อนโอนประบัดใบหญ้ากวักไหวชาวคณะทั้งสามทยอยไปทำกิจวัตรยามเช้าด็อกเตอร์สกลตามด้วยเป็นหนึ่งและปิดท้ายด้วยทรงพลทั้งสามคนมีพรานคมและพรานขำสลับไปส่งอย่างเป็นห่วงคนสุดท้ายที่ไปล้างหน้าล้างตาคือทรงพลเขาดื่มด่ำกับธรรมชาติที่รายล้อมหำเพลงอย่างมีความสุขโดยไม่รู้เลยว่าบัดนี้มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวมาตรงหน้าแล้วยกหัวแผ่พังพานความสูงของมันพอๆกับส่วนสูงของทรงพลเลยก็ว่าได้ลำตัวไม่ต้องพูดถึงโคตรงูคือคำเรียกที่ถูกต้องเสียงกูฟ่อๆของมันทำให้ทรงพลรู้สึกตัวเขาหยุดร้องเพลงสายตาหันไปมองตามเสียงขู่พลันเนื้อตัวก็ชาวาบเมื่อเห็นภาพความใหญ่โตเหล่านั้นหัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแข้งขาอ่อนเกือบจะทรุดลงไปนั่งกับพื้นแต่เหตุใดไม่รู้ยามสบตากับมัจจุราชเลื้อยคลานตัวนั้นกลับทำให้ทั้งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปให้เป็นหินยืนอยู่นิ่งๆก่อนครับคุณทรงพลเสียงของคมดังกระตุ้นเตือนอยู่ไม่ห่างอย่ากระดิกตัวเด็ดขาดมิฉะนั้นคุณอาจจะถูกมันฉกได้ แล้วผมควรจะทำยังไงช่วยผมด้วยใจเย็นๆนะครับผมจะไม่ให้คุณเป็นอะไรเด็ดขาดคมค่อยๆขยับตัวอย่างช้าๆเขาปลดผ้าขาวม้าออกจากเอวก่อนจะใช้ไหวพริบกว้างผ้าขาวม้าไปฝั่งตรงข้ามที่ทรงพลยืนอยู่เมื่อเห็นดังนั้นโคตรงูจึงพุ่งไปฉกด้วยความรวดเร็ว ดงหลวงว่านพญาไพรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้